ขยับต่อยลำตัวครับเน้นอีกแล้วครับบวกคืนเจอศอกเจอศอกเจอ
แม่ขวายาวครับ โอ้แม่แต่ดูวันนี้นี่ฤทธิ์เทวดา โอ้เป็นมวยความเร็วครับหมัดเอาครับโตหมัดคืนเหมือนกันครับวันเฉลิม
จังหวะจังครับว่าเร็วกว่าพอสมควรเลยครับเตะซ้ายไปโอ้ยดักศอกครับแม่
counter attack ครับจังหวะบวกเนี่ยครับโอ้โหเริ่มเริ่มจะมีอาการแล้วครับแม่ต้องบวกคืนบ้างครับ โอ้โดนแล้วเริ่มจะมี
กับถีบครับ ต่อยโอ้ยแล้วฟันยังครับ ซ้ายอีกทีครับสับศอกครับ ฤทธิ์เทวดาครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับโอ้ทีมไง
โอ้ดูค่อนข้างจะชัดเจนครับ วันฤทธิ์เทวดาเนี่ยมาเป็นชุดครับสี่สิบ
เลยครับ วันเฉลิมยังไงดีครับพยายามบวกอยู่แล้วรับเยอะก็มีช็อตมียุบไปเหมือนกันครับศอกมาศอกอีกทีครับอ่ะบวกคืน
แหมมีมีคิดเหมือนกันนะครับโอ้ยลำตัวแล้วศอกครับโอ้ลงดีกว่าครับแม่วันเฉลิม เดี๋ยวดูว่าน็อกไม่น็อกครับทีมเข้าไปอีกชุดใหญ่ครับตอนนี้นาทีทองของฤทธิ์เทวดา
เอาครับปิดเกมเลยไหมครับ ขยับต่อยลำตัวครับเน้นอีกแล้วครับบวกคืนเจอศอกเจอศอกเจอศอกครับโบกดีกว่าครับ อ่า เรียบร้อยครับ จบยกสองครับ อืมโอ้นี่ครับรุ่นน้องครับขอโทษรุ่นพี่ครับ
เทวดา
ดูครับจังหวะภาพช้าครับลำตัวครับมีอาการแล้วครับศอกครับนับแรกครับ นี่ครับเริ่มจุกครับเจอศอกศอกที่สองนี่ครับหน้าสะบัดเลยครับ แล้วก็มาช็อตปิดเกมตรงนี้ครับ ก้มแล้วครับก้มในกรรมการโบกดีกว่าครับเพราะว่าปล่อยไปมากกว่านี้เนี่ยอาจจะบอบช้ำมากกว่านี้ครับถือว่าตัดสินใจถูกแล้วครับนี่ครับศอกครับ ศอกครับประมาณสักสามศอกครับยุติเลยครับ ลำตัวครับ ก่อนจะสับไปครับ แล้วก็สับอีกทีครับนับแรกครับ จังหวะนี้ฟันครับ ฟันครับก้มครับก้มแล้วครับ เจองัดศอกอีกทีครับ แล้วก็ดันล้มลงไปครับนี่ครับดันลงไปช็อตนี้นี่กรรมการเบรกแล้วครับยุติเลยครับ
จบในยกที่สองครับถือว่าวินาทีทองเนี่ย ปิดเกมได้นะครับชนะแบบ Technical Knockout นะครับ ที เค โอ ชูมือไปเลยครับที่มุมแดงครับ เทวดาเดินดินกินส้มตำฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นี่ครับเสี่ยโบ๊ทก็ขึ้นมารับ